มาที่ลัคนาราศีเมษนะคะ เริ่มหัวข้อแรกกันเลย หัวข้อของการงานค่ะ 10 เหรียญนะ The Lover ค่ะ ราชาถือเหรียญค่ะ 6 ดาบ เด็กถือดาบนะคะ ได้สำรับเป็น 4 เหรียญ ขออนุญาตดื่มน้ำสักครู่ <coughs> เมื่อกี้เกือบพุ่งเนี่ยกดไหลย้อนทุกคนขออนุญาตดื่มน้ำก่อนนะคะ มันแสบคอมาก <coughs> แสบคอมากทุกคน โอเค การงานมีโปรเจกต์ใหญ่ที่คุณทำได้แล้วล่ะ แล้วก็ได้รับเงินเต็มๆเลย 10 เหรียญเนี่ย แล้วก็บางทีบางคนนะคะ บางท่านเมษเนี่ย อาจจะทำงานเกี่ยวกับคนรักหรืองานที่ตัวเองรักได้ด้วยเหมือนกันตรงนี้ มันทำให้คุณตำแหน่งหน้าที่การงานดี แต่ที่สำคัญนะ ถ้าใครทำงานกับคนรักอ่ะ เหมือนแบบมันไปต่อไม่ได้แล้วอ่ะ ที่จะต้องทำงานด้วยกันอ่ะ มันยื้อกันสุดกำลังแล้วอ่ะ แล้วคุณก็เริ่มลุกที่จะมาปฏิเสธ แล้วก็กลับมาถามใจตัวเองว่าต้องการอะไรในเรื่องของงานนะคะ แล้วก็ยังกุมสิ่งที่อยู่ในใจอยู่ เช่นเรื่องงาน แล้วก็ในเรื่องหัวใจความรู้สึกของตัวเองเนาะ เดี๋ยวเรามาดูนะว่า <coughs> การเงินชาวเมษจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เกือบไม่รอดเมื่อกี้ 5 ไม้เท้าค่ะ 9 ดาบ 8 ถ้วย The World 3 ดาบ ได้สำรับเป็นราชินีถือเหรียญค่ะ การเงินเนี่ย มันแย่มากนะ แบบมันเหมือนกังวลสับสนไปหมดเลย เรื่องเก่าเรื่องใหม่ประดังประเดเข้ามา แล้วก็บางทีก็เหมือนแบบเราใจดีอ่ะ เพื่อนยืมใครขออยากดูแลคนนู้นคนนี้ support ได้เต็มที่ แต่ตอนนี้ณบัดเนี้ยที่ได้เห็นคลิปเนี่ย คุณเลือกที่จะตัดแล้วนะ ในเรื่องของการใช้เงิน แล้วก็พยายามหาเงินเหมือนแบบ worldwide มากขึ้นนะ เช่นทางโลกโซเชียลออนไลน์ หรือ มากกว่า1ช่องทางเพิ่ม เพราะว่าคุณเจ็บหนักในเรื่องของการไว้ใจเชื่อใจแล้วก็คำพูดที่เหมือนแบบดิบดียืมแล้วไม่คืนหรือคนที่เข้ามาหลอกคุณในเรื่องของการเงินก็ได้ เช่นหลอกให้รักแล้วก็เปนู่นเปนี่อะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้ได้ด้วยเหมือนกันในเรื่องของการเงินมาทุกช่องทางเลยแม้กระทั่งเหมือนแบบ ญาติพี่น้องหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้ด้วยเหมือนกันนะบางคนนะคะ แต่คุณน่ะ ก็หามาได้แล้วก็เลือกที่จะเมตตากับคนที่คุณรักอยู่เสมอๆประมาณนี้ เป็นช่วงที่มีสติกับการใช้เงินมากนะคะ ประมาณนี้ค่ะ มา สุดท้าย ความรักค่ะ จะเป็นอย่างไรบ้างนะ The Tower ค่ะ The Sun Judgment ค่ะ อัศวินถือดาบ 8 เหรียญ ใต้สำรับเป็น 7 ไม้เท้า มีจบกระทันหันนะคะ แล้วก็เริ่มต้นใหม่ที่มีความสุขมากกว่าเดิม เช่นเหมือนแบบ เอ้ย ทำไมไม่จบ เลือกที่จะจบตั้งนานแล้วนะ อะไรอย่างเงี้ย คาราคาซัง เราไม่ได้เริ่มต้นรักใหม่สักที แต่มันก็เหมือนแบบเคยวนกันมาหลายรอบแล้ว มันเหมือนแบบเป็นพลังงานเจ้ากรรมนายเวรที่คุณยังตัดคนคนนี้ออกจากหัวไม่ได้ ความรู้สึกนึกคิด เช่นเวลากลางคืนเนี่ย คุณก็จะ เหมือนแบบ คิดถึงหนักมากอะแต่ก็จะพยายามตัดปัญหาตรงนี้ออกไปจากหัวเนาะ แล้วก็ไปโฟกัสทำงานหาเงินอย่างเดียวนะคะ แต่คุณน่ะก็มีการวางแผนแหละ ถ้ายังรักกันอยู่หรือเวลาผ่านไปมันยังรักกันอยู่เนี่ย ก็อาจจะมีการวางแผนกลับไปคืนดีได้เนาะ เดี๋ยวขอขยายนะ เนี่ย อยากติดต่อสื่อสารหรือเดินทางไปหาได้นะคะ เพราะว่า บางทีอ่ะคุณก็ทนแรงต้านความคิดถึงหัวใจตัวเองไม่ไหวแล้วเหมือนกัน มาดูนะคะว่า คำตอบของนางฟ้าเนี่ยจะให้คำตอบในเรื่องของความรักกับชาวเมษว่าอย่างไรบ้างนะคะ No ค่ะ Big Happy Change ค่ะ Success Be Executive Forgiveness นะคะ Opportunity ก็ไม่ต้องเครียดกังวลแหละ ถ้าได้กลับมาคืนดีคราวนี้หรือจะมีสถานะที่เปลี่ยนไป เช่นที่มันไม่ชัดเจนนะก็จะได้ ประกาศคบเป็นแฟนเลย แล้วทุกอย่างจะ success แล้วคุณก็จะรู้ว่าคำตอบในความรักที่คุณรอคอยหรือเครียดกังวลคนเดียวมานานเนี่ย มันไม่มีอะไรเลย มันแบบว่า จะได้กลับมาขอโทษให้อภัยซึ่งกันและกันนะคะ แล้วคุณจะรู้เลยว่าพลังแห่งรักที่ยิ่งใหญ่มันเป็นแบบไหนนะ เพราะว่าตอนนี้มันก็เริ่มได้คำตอบแล้วแหละในความเงียบนั้นนะของทั้งคู่นะคะ มาดูกันว่า ลัคนาราศีอะไรที่ มีผลทางใจกับชาวเมษบ้าง แคปริคอร์นค่ะ มังกรเป็นธาตุดิน เจมินายค่ะ มิถุนเป็นธาตุ ลม แล้วก็ทอรัสค่ะ ราศีพฤษภเป็นธาตุ ดินนะคะธาตุดินมาเด่นเนาะ ก็ขอจบชาวเมษแต่เพียงเท่านี้ขอให้ปังทั้ง3หัวข้อเลยนะคะ โชคดีค่ะ บ๊ายบาย